Hi guys, how's it going? Nice to see you again. I'm Krufon, the Thai teacher who can speak English like a native speaker and a co-founder of Smile Interpreter and Training. สวัสดีค่ะ ครูฝน ครูไทยที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกับเจ้าของภาษา และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Smile Interpreter ศูนย์รวมล่ามและพิธีกรสองภาษา ยินดีที่ได้เจอกับแฟนเพจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นครูฝนจะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะนักเรียนแล้วก็นักศึกษา แล้วก็บุคคลทั่วไปอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับคอร์สสัมมนาที่ครูฝนเพิ่งจะเปิดไปเมื่อวานนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกันครูฝนสัญญาค่ะว่าจะตั้งใจสอนให้ดีที่สุดเลยนะคะ วันนี้ค่ะครูฝนมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนะคะ เป็นการตอบแทนนะคะทุกๆคนที่ให้ความร่วมมือนะคะในการร่วมกันแชร์ในคลิปวิดีโอของครูฝนนะคะ หลากหลายมากมายนะคะ รู้สึกซาบซึ้งใจมากนะคะ ที่พวกเราร่วมด้วยช่วยกันแชร์ความรู้ต่างๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆแล้วก็คนอื่นๆ ได้เรียนรู้กันไปด้วยนะคะ วันนี้ครูฝนจึงอยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ลองมาร่วมกิจกรรม ครูฝนจะแจกคอร์สสัมมนาฟรีนะคะ ให้สำหรับคนที่ชนะการแข่งขัน ดังต่อไปนี้ค่ะ โอเค เราจะมาแข่งอะไรกันนะคะครูฝนจะให้ทำคลิปวิดีโอแนะนำตัวค่ะ ไม่นานนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีนะ แล้วก็บอกว่าคุณนะคะทำไมถึงอยากจะเรียนคอร์สสัมมนากับครูฝนในคอร์ส beginner นะคะ เรียนพูดให้เป๊ะปัง เรียนฟังให้รู้เรื่องนะคะ คอร์สนี้มีความน่าสนใจแล้วก็เหมาะกับคุณอย่างไรนะคะ ครูฝนจะคัดเลือกเพียงแค่ 3 คนนะคะ ที่เป็นผู้โชคดี ครูฝนจะแจกคอร์สนี้ให้ฟรีๆ ไม่ต้องเสียตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวนะคะสำหรับคนที่ชนะแต่ว่าโอนตังมาแล้ว ครูฝนก็จะโอนตังกลับไปให้คุณทันทีค่ะ โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาทำคลิปวิดีโอให้ครูฝนดูนะคะ ก็สบายๆ ไม่ต้องซีเรียสนะ ก็เหมือนกับว่าครูฝนจะได้รู้จักพวกเราก่อนที่เราจะได้มาเจอกันไงคะ แนะนำตัวให้ครูฝนรู้จักนะคะ ไม่ต้องแบบไม่ต้องกังวลเรื่อง grammar หรืออะไรทั้งนั้นนะคะ เอาง่ายๆ สบายๆ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ครูฝนจึงมีlesson นะคะ how to How to introduce yourself in English นะคะ มาฝากแฟนเพจทุกๆคนค่ะ เรามาดูกันเลยนะ จะได้เอาไปใช้เลย โอเค อ่ะ การแนะนำตัวนะคะ อันดับแรกเลยคือเราก็ต้องทักทายนะคะ ถ้าจะเป็นทางการหน่อยแล้วก็ใช้ good morning, good afternoon or good evening หรือจะใช้เป็น hello or hi ก็ได้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็พูดว่า let me introduce myself หรือ may I introduce myself นะคะ หลังจากนั้นก็บอกชื่อของเราเองค่ะ My name is นะคะ ชื่ออะไรบอกไป ถ้าใครมีชื่อเล่นด้วยก็บอกชื่อเล่นด้วยค่ะ My nickname is นะคะ หลังจากนั้นก็บอกว่าอายุเท่าไหร่ I'm 15 years old. I'm 20 years old นะคะ I'm Thai. I'm Japanese. I'm Chinese แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าใครเรียนอยู่นะคะ ก็บอกว่า I'm studying at แล้วก็ตามด้วย name of school ชื่อของโรงเรียน หรือถ้าใครจบการศึกษาแล้วนะคะ ก็เป็น I graduated from แล้วก็ตามด้วยชื่อของ university นะคะหลังจากนั้นนะคะ ถ้าใครทำงานอยู่นะคะ ก็บอกไปเลยว่าทำงานอะไร I am a teacher. I am a doctor หรือจะใช้ว่า I work as ก็ได้นะคะ เหมือนกันเลย โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็บอกครูฝนว่า I want to study with ครูฝน because แบบนี้ ได้ไหมง่ายนะ ไม่ยากเลย โอเค งั้นเดี๋ยวครูฝนจะลองสาธิตให้ดูก่อน ดีไหมคะ นะ Alright. Hello. Let me introduce myself to you. My name is Titima Bunprida. My nickname is Fon. You can call me Fiona. I am 37 years old. I was born and raised in Roi Et, Thailand. I graduated from Bangkok University with Communication Arts degree. I have been working for IC International School as a Thai language teacher for 10 years. And currently, I'm a co-founder of Smile Interpreter and Training Company. I love to study languages and enjoy teaching very much. That's why <laughs> I have my own page for sharing my knowledge and experience for everyone. And I hope you guys like it. Thank you for listening. It's a pleasure to meet you all. Thank you very much. Okay? เป็นไงคะ ง่ายๆ สบายๆ ค่ะ ส่งมานะ ส่งได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ เอาจนถึงวันศุกร์วันสุดท้ายค่ะ ศุกร์นี้นะคะ ไม่เกิน 6 ทุ่มนะคะ หลังจากนั้นในวันเสาร์นะคะ ตอนเช้าครูฝนจะประกาศผู้โชคดี 3 คนที่จะได้คอร์สเรียน Beginner ของครูฝนครั้งนี้ไปแบบฟรีๆเลย โอเค เริ่มเลยนะ ทำได้ค่ะ มั่นใจนะคะ มั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้ ไม่ยากเลยแค่แนะนำตัวแค่นั้นเอง โอเค If I can do it, you can do it. Alright, bye bye, see you.